อืม เรื่องนี้นะข้า เออข้าเห็นว่า ต้องให้สภาผู้อาวุโส เป็นผู้ตัดสินฮะนะเออผู้อาวุโสเฉิง ก่อนที่เราจะเข้าสอบนักปราบปีศาจเนี่ยต่างท่องบัญญัติฝูหลงจนเชี่ยวชาญตามที่บัญญัติกำหนดเจ้าตำหนักรับหน้าที่โดยหัวหน้าใหญ่แต่ถ้าตำแหน่งของหัวหน้าใหญ่ว่างอยู่สี่หัวหน้าค่ายแห่งตำหนักเทียนกังก็สามารถเสนอชื่อผู้ที่จะเป็นหัวหน้าใหญ่ได้ ตอนนี้อูหลีตันสละสิทธิ์ลงคะแนนไปแล้วถ้าทุกคนสนับสนุนซินถงขนาดนี้ดูท่าคงต้องเป็นซินถงเท่านั้นแล้ว
อุปปากไปเลยคนนอกอย่างเจ้าบังอาจมาพูดดีในนี้ได้ยังไง
สภาผู้อาวุโสมีอำนาจตรวจสอบสามตำหนักเท่านั้น ตำแหน่งก็เหมือนกัน ข้าคิดว่าหวังหวี่เชียนพูดถูกต้อง
พวกเราต้องเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดมาเป็นหัวหน้าใหญ่ไม่อย่างนั้น ตำแหน่งหัวหน้าค่าย พวกเราไม่เอาก็ได้
หน่อยก็งั้นเอาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเอาแบบนี้ ในเมื่อหัวหน้าค่ายทุกท่านยืนกรานหนักแน่นเช่นนี้ เช่นนั้นตำแหน่งหัวหน้าใหญ่ ก็ให้ เจ้าซินถงไปชั่วคราว
ท่านพ่อ เฮ้ย
อืม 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 ระหว่างที่นางรับตำแหน่ง พวกเราจะทดสอบนางต่อไป ส่วนจะเหมาะสมหรือไม่นั้นถึงเวลานั้นค่อยหารือกันใหม่ก็ได้ฮะ
อืมอื
อืมฮะ
มอืม
รับทราบ